แดดก็ออก งามเนาะ เมื่อวานนี่ฝนตกจ้ะพี่น้องแล้วก็มีหมอกมีเมฆบน ยอดเขางามงามจ้ะพี่น้องอยากให้ได้เห็นนำกันค่ะ เอาย่างเบิ่งจักหน่อยจ้ะ แล้วก็สิเว้าให้ฟังเรื่องอันนั้น สถานการณ์โคโรนาช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะตอนนี้ เดี๋ยวขอบอกจักนิดนึงจ้ะพี่น้องตอนนี้อยู่สวิตนี่เนาะจ้ะเนาะเขตวาเลที่นิดอยู่นี่ออกมาตรการควบคุมเพิ่มขึ้นนะจ๊ะเนาะเพราะว่าตอนนี้นี่ โควิด-19 เริ่มกลับมาระบาดรอบ2นะจ๊ะเนาะใกล้สิปิดล็อกดาวน์อีกแล้วจ้ะพี่น้องสวิต เขตวาเลที่นิดอยู่มีมาตรการว่า ทุกคนออกนอกบ้านเวลาเข้าเมืองนะจ๊ะเนาะต้องใส่หน้ากากแล้วก็อยู่ในรถเนี่ย เวลาเฮาขึ้นรถนะคะมีคนอื่นที่บ่แม่นเพื่อนเดียวกันก็ต้องใส่หน้ากากจ้ะพี่น้องแล้วก็โรงเรียนตอนนี้หยุดอยู่นะจ๊ะเนาะแต่ว่า ถ้าเปิดเทอมแล้วก็ต้องเรียนอยู่บ้านจ้ะพี่น้องเรียนทางคอมพิวเตอร์คือเก่าเนาะจ้ะเนาะกลับมาแย่อีกแล้วแม่น
เอาเหรอ
ประกาศออกมาแล้วจ้ะพี่น้อง เตรียมอุดมศึกษาเนาะจ้ะเนาะนักเรียนใหญ่ขึ้นเนาะจ้ะสิได้เรียนอยู่บ้าน แล้วก็ ลงพวกกันนั้นสถานบันเทิงพวกร้านอาหารหยังซี้ก็ร้านอาหารก็ต้องปิดเร็วขึ้นพวกสถานบันเทิงพวกร้านนวดร้านหยังก็สั่งปิดเนาะจ้ะพี่น้องกลับมาระบาดอีกแล้วคนติดเชื้อรอบ2นี่หลายกว่าเก่าแฮงจ้ะเพิ่มขึ้นแฮงอันตรายเนาะจ้ะเนาะไปไสมาไสก็ต้องระวังตัวเองดีๆแล้วก็รักษาสุขภาพทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะนี่ช่วงนี้อาจสิบ่ค่อยได้เข้าเมืองจ้ะเพราะว่าด้วยว่าสถานการณ์มันนั่น แย่ลงแล้วทีนี้ก็เกิดการเหยียดการหยังกันขึ้นอีกเนาะจ้ะเนาะจากที่เฮาหัวดำเฮาหน้าเอเชียคนก็ เหมือนกับว่าคนนั้นมีความเครียดสะสมแล้วก็แบบว่ามันบ่หายไปสักทีมันบ่ ดีขึ้นสักทีนึงก็กลายเป็นว่าบางคนเพิ่นก็เหมือนกับว่า โทษว่าเป็นญ้อนคนเอเชียนำเชื้อนำหยังเข้ามาก็เลยกลายเป็นบ่ค่อย happy จ้ะพี่น้องช่วงนี้นี่บ่ค่อยอยากเข้าเมืองแล้วนะจ้ะเข้าแต่ป่าแต่ดงไปจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปนำกัน น้องปังเห็นว่าป้าป่ายืนรอ ป้าป่าพาไปเบิดจ้าว่าแต่อยากไปไสว่าแต่อยากเฮ็ดหยังเพิ่นสนับสนุนเต็มที่เพิ่นพาไปจ้ะ พาลูกพาเมียเข้าป่าเพราะว่า จั่งเว้าให้ฟังนั่นล่ะจ้ะเบิ่งเรือนมีแต่หลังงามๆน้องปันพาไปทางพุ้นให้พี่น้องเพิ่นเห็นนะ ไปนำกันจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องกะน้องปันกับป้าป่าถ่ายรูปอยู่โรงจอดรถนะจ๊ะนิดหนาวนี่ก็เลยเข้ามานั่งรอข้างในรถนะจ๊ะเนาะ ก็บ่มีหยังนะจ๊ะพี่น้องอยากสิมาเว้าให้ฟังว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดกลับมาระบาดรอบ2นี่รอบนี้หนักนะจ๊ะคนติดเชื้อแต่ละมื้อนี่หลายแฮงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องคนไทยเฮาคนเอเชียเฮาไปไสมาไสก็ให้ ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะเพราะว่าช่วงนี้นี่การที่ โควิดมันบ่หายมันบ่จบมันบ่สิ้นมันบ่มีทางออกที่ดีขึ้นจักเทื่อมันยืดเยื้อยาวนานไปแฮงเฮ็ดให้คนค่อนข้างมีความเครียดสะสมจ้ะพี่น้องมีความเครียดมีความกดดันเนาะจ้ะเนาะบางคนก็เฮ็ดงานบ่ได้บางคนก็ ใช้ชีวิตบ่ปกติคือเก่านะจ๊ะเพราะว่าฝรั่งเขาสิให้เกียรติซึ่งกันและกันเขาเคารพสิทธิส่วนบุคคลแฮงเนาะจ้ะเนาะผู้ใดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจั่งซี้เขาบ่ค่อยได้อยู่ในกฎในเกณฑ์ปานใดมัน ช่วงนี้กลายเป็นว่าต้องอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบใส่หน้ากากตลอดห้ามนั่นห้ามนี่กฎมันหลายขึ้นคนก็ค่อนข้างสิเครียดเนาะจ้ะเนาะออก ไปไสมาไสเดี๋ยวนี้ก็โดนเหยียดเด้อจ้ะพี่น้องโดนเหยียดเริ่มเป็นอีกแล้วจ้ะ โดยโตของเน็ตเองก็มีประสบการณ์จ้ะพี่น้อง2เทื่อเลยเนาะมันก็บ่ได้รุนแรงมากมายแต่ว่าก็เสียความรู้สึกเนาะจ้ะพี่น้องก็เสียใจอยู่เด้ จังนิดเองนี่ไปข้างนอกไปผู้เดียวจังซี้เนาะจ้ะเนาะป้าๆน้องปันบ่ได้ไปนำจังซี้นี่ไปผู้เดียวไปซื้อของอยู่มิโกร มิโกรสิเป็นคือจังห้างสรรพสินค้าบ้านเฮาห้าง บิ๊กซีหยังคือบ้านเฮาจังซี้ล่ะจ้ะเพิ่นก็สิมีฟู้ดแลนด์เนาะจ้ะเนาะร้านอาหารในห้าง ปกติถ้าเฮาไปกินข้าวร้านอาหารช่วงนี้เนี่ยเขาสิมีกระดาษให้เฮาเขียนชื่อไว้แล้วก็เบอร์โทรเนาะจ้ะเนาะเพื่อสิได้ติดตาม เพื่อมีไผติดโควิดเขาสิได้ติดตามถูกแล้วก็ให้กักตัวได้ทันจังซี้เนาะจ้ะเนาะ ปกตินี่ก็เฮ็ดจั่งซั้นตลอดจ้ะเฮ็ดจั่งซั้นประจำแล้วก็ช่วงนี้ด้วยสถานการณ์มันควบคุมยากเนาะจ้ะเนาะเขาก็ให้ประชาชนนี่โหลดแอปพลิเคชันเพื่อสิมาติดตามผลโควิดเนี่ยนะจ๊ะสำหรับอันประชากรทุกคนนะจ๊ะถ้าผู้ใดอยากโหลดก็โหลดถ้าผู้ใดบ่อยากโหลดก็บ่เป็นหยังเขาก็บ่ได้บังคับเนาะจ้ะเนาะพอดีว่านิดเองก็บ่ทันได้โหลดจ้ะพี่น้องมื้อนั้นไปร้านอาหารไปผู้เดียวว่าสิไปนั่งดื่มเล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้องรอป้าๆเนาะ ตอนที่ได้ย่างเข้าไปมันสิมีอัน มันสิมีโต๊ะให้สแกนบาร์โค้ดเนาะนิดเองบ่ได้สังเกตจ้ะพี่น้องความที่ว่าเฮาอันนั้นเคยชินเนาะจ้ะเนาะย่างเข้าไปปกติบ่ได้สังเกตว่าอยู่โต๊ะมันมีหยังให้เขียนก็เข้าไปนั่งโต๊ะมันก็อยู่มุมๆจ้ะพี่น้องนิดบ่เห็นอีหลีย่างเข้าไปนั่งก็มีพนักงานเพิ่นย่างมาบอกว่าเธอต้องไปนั่นเธอต้องไปลงชื่อเพื่อติดตามผลโควิดใดนี่ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวฉันสิไปลงชื่อเดี๋ยวความคิดของเฮาน่ะเฮาคิดว่าไปลงชื่อด้วยกระดาษเนาะจ้ะเนาะไปเขียนชื่อใส่กระดาษเฮาก็เลยว่าโอเคโอเคฉันสิไปลงชื่อเดี๋ยวนี้บัดนี้ก็เลยย่างไปอยู่โต๊ะมันบ่มีกระดาษบ่มีปากกาให้ลงชื่อจ้ะพี่น้องมีแต่บาร์โค้ดให้สแกนคือจังบาร์โค้ดแอปพลิเคชัน LINE ล่ะจ้ะพี่น้องนี่บ่มีเนาะมันสิเป็นบาร์โค้ดแบบนั้นให้เฮาสแกนเนาะนี่ก็เลยย่างไปหามาดามคนนั้นนี่ก็ว่าฉันขอโทษเด้อฉันบ่มีบาร์โค้ดฉันบ่มีอันนั้นแอปพลิเคชันฉันบ่สามารถสแกนบาร์โค้ดได้ บัดนี้ มาดามคนนั้นก็เว้าขึ้นแฮงเลยจ้ะพี่น้องคนหลายๆในที่สาธารณะเนาะอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ก็เลยเว้าขึ้นว่าเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นติเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกติตอนนี้โรคระบาดเด้เธอบ่ย้านตายติเธอคิดว่า มันเป็นเรื่องสนุกติจังบ่โหลดแอปมาใส่จังบ่นั่นจริงจังพะนังสิ นี่ก็เลย งงนี่ก็อันดับแรกคืองงคือว่าหนึ่งเฮาใส่หน้ากากถูกต้องเฮาล้างมือแอลกอฮอล์ปกติ คือว่ามันบ่แม่นความผิดเด้จ้ะพี่น้องไป ตอนนี้นี่บ่แม่นทุกคนเขาสิมีแอปพลิเคชันเนาะจ้ะแค่บางคนคนสวิสแท้ๆแทบสิบ่โหลดมาใส่เนาะจ้ะเพราะว่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัวเขาบ่อยากให้ผู้ใดมา follow มาตามเขาว่าเขาอยู่ไสอยู่ไสจังซี่เนาะจ้ะเนาะนิดเองก็บ่มี แต่ก็มันก็บ่ได้ร้ายแรงปานนั้นถ้าสมมุติว่าเขาอะลุ่มอล่วยบ่เลือกปฏิบัติกับเฮาเขาก็สิเอากระดาษมาให้เฮาเขียนเพราะว่านิดเห็นมาดามโต๊ะฝรั่งเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็บ่มีแอปพลิเคชันเพิ่นก็เอากระดาษมาให้เขียนแต่ว่าสำหรับนิดน่ะ บ่มีแอปพลิเคชันเพิ่นบ่เอากระดาษให้เฮาเขียนแล้วมาใส่อารมณ์กับเฮาว่าเธอคือบ่โหลดมาใส่เธอคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกแต่เธอบ่ย้านตายติว่าจั่งซี้ เฮารู้สึกว่า เป็นหยังคือต้องเลือกปฏิบัติแล้วเป็นหยังคือต้องเว้าแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่เคยคิดว่าเป็นเรื่องตลกเฮาก็ย้านตายคือกันเฮาก็มีลูกมีผัวมีครอบครัวต้องดูแลมีพ่อมีแม่คือกันบ่มีผู้ใดบ่ย้านตายเนาะจ้ะย้านตายคือกันเบิดบ่มีไผคิดเป็นเรื่องตลก บัดกับฝรั่งเองนะ คือเอากระดาษมาให้เขาเขียนได้คือบ่เว้าแบบนี้เนาะจ้ะนี่ก็เสียใจอยู่นี่ก็เลยเว้าไปว่านิดบ่ได้ย้านนิดบ่ได้อยากตายเร็วขนาดนั้นแล้วก็นิดก็บ่ได้คิดว่าเป็นเรื่องตลกแค่ว่านิดบ่มีแอปพลิเคชันมันก็บ่น่าสิ เป็นปัญหาขนาดนี้เว้ากันดีๆก็ได้เอากระดาษมานี่เต็มใจสิเขียนก็เลยว่าจั่งซี้เนาะบัดเพิ่นก็คล้ายๆว่าเพิ่นหงุดหงิดเนาะจ้ะเนาะทำงานเบิดมื้ออาจสิหงุดหงิดแล้วก็เจอคนหลายจั่งซี้นะ ก็แล้วไปแล้วก็เหตุการณ์ที่สองนะจ๊ะเนาะเหตุการณ์ที่สองนี่ไปกับพี่ดอกไม้ไปซื้อเค้กจ้ะพี่น้องเป็นนั่น เป็นอยู่เมืองเบียนจ้ะพี่น้องนี่ไปเมืองเบียนกับพี่ดอกไม้เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะจ้ะเนาะ นี่ไปซื้อเค้กนี่เขาไปผู้เดียวพี่ดอกไม้ยืนรอนอกร้านเนาะจ้ะเนาะนี่เข้าไป ตอนที่นี่เข้าไปร้านนี้สิเป็นร้านเค้กดังของเมืองเบียนเลยจ้ะพี่น้องร้านเค้กดังเลย แล้วก็ตอนที่นี่เข้าไปนะมันสิเป็นเคาน์เตอร์ใหญ่นะจ๊ะเนาะเคาน์เตอร์ใหญ่ที่เขาวางเค้กขาย แล้วก็สิมีอันนั้นผู้หญิงสองคนอยู่ข้างหน้านิดแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างซ้ายมือจ้ะทั้งหมด3คนเนาะนี่เข้าไปเป็นคนที่4นี่ย่างเข้าไปนี่ก็ไปยืนรออยู่พนักงานเขาก็วุ่นวายขายก้มหน้าก้มหลังสิเนาะจ้ะเนาะ นี่เข้าไปเสร็จแล้วก็มีอันนั้นผู้ชายคนนึงแล้วก็ลูกสาวย่างนำก้นนิดมาย่างมาทีหลังนิดนะ แต่ว่ามาบ่มาต่อแถวข้างหลังนิดมาแล้วก็เฉียงออกซ้ายไปต่อผู้ชายคนนั้นเลยนะจ๊ะเนาะ บัดทีนี้พนักงานหันกลับมาอีกที่นึง บอกภาษาเยอรมันกับนิดนี่ก็บ่เข้าใจนี่ก็เลยว่าฉันขอโทษฉันฟังบ่ฮู้เรื่องเธอว่าภาษาฝรั่งเศสได้บ่ มันก็เลยบอกว่ามาดามเธอออกไปรอข้างนอกพะนะ นี่ก็งงพี่น้องเดี๋ยวความงงนะคะบอกให้ออกไปรอข้างนอกพาออกไปรอข้างนอกย่างออกไปแล้วปุ๊บ จังคิดได้ว่าเออเป็นหยังเขาคือออกมารอข้างนอกงงตอนแรกแทนที่สิถามเขาว่า เป็นหยังคือออกมารอข้างนอกบ่ถามเขาบอกว่ามาดามเธอออกไปรอข้างนอกพาออกไปรอข้างนอกพอออกไปรอข้างนอกแล้วตั้งหลักได้เอาเป็นหยังฉันคือต้องรอข้างนอก ก็เลยย่างกลับเข้าไปอีกย่างกลับเข้าไปอีกก็เลยถามว่าฉันสั่งเค้กได้หรือยังแล้วเป็นหยังฉันคือต้องไปรอข้างนอก เขาก็บอกว่า กฎหมายมันบังคับตอนนี้บ่สามารถยืนบ่สามารถรอสั่งของได้เกิน4คนเธอก็ต้องออกไปรอข้างนอก นี่ก็เลยว่า ฉันถ้าเป็นแบบนั้นฉันเข้าใจแต่ว่าฉันบ่เข้าใจว่าเป็นหยังต้องเป็นฉันเพราะว่าฉันมาก่อนผู้ชายคนนี้เนี่ยกับลูกสาวเขาฉันมาก่อนเป็นหยังต้องเป็นฉันที่ออกไปรอข้างนอกนี่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ พนักงานนั่นก็เลยว่า โอ้ฉันก็บ่ฮู้อันเว้าติดๆขัดๆเนาะจ้ะฉันก็บ่ฮู้ฉันบ่ฮู้ว่าไผมาก่อนมาหลังฉันก็นึกว่าเธอมาทีหลังฉันก็เลยให้เธอออกไป นี่ก็เลยว่าจริงๆจริงๆแล้วปกติมารยาทอยู่นี่เนาะจ้ะถ้าเขาบ่ฮู้ว่าไผมาก่อนมาหลังเขาสิถามว่า ผู้ใดก่อนคิวไผก่อนไผมาก่อนจังซี่เนาะจ้ะเนาะเพื่อว่า respect เคารพซึ่งกันและกันผู้ใดมาก่อนจังซี่ ถ้าฮู้ว่าผู้ใดมาก่อนกับคนที่มาที่คนมาก่อนก็สิได้บริการก่อนจังซี่เนาะจ้ะเนาะแต่เขาบ่ถามเลยเด้พี่น้องเขาหันมามาดามเธอออกไปรอข้างนอก แบบหน้าตาแบบเคร่งเครียดนี่ก็งงก็พาออกไป <laughs> รอข้างนอกแต่ว่าบ่ฮู้เขาให้ไปรอให้หยังก็ไปรอพอรอแล้วตั้งหลักได้จะโง่ก็เข้าไปถามนี่ก็เลยว่าเป็นหยังฉันต้องไปรอข้างนอกในเมื่อว่าผู้ชายคนนี้กับลูกเขามาทีหลังเนาะเพิ่นก็เลยว่าฉันบ่รู้ฉันขอโทษละฉันขอโทษกันแล้วกันเพราะว่าฉันบ่รู้อีหลีว่าไผมาก่อนนี่ก็ว่าถ้าเธอบ่รู้เธอก็น่าสิถามฉันไหนๆมันนั่นมันเป็นการเลือกปฏิบัตินี่ก็เลยว่าจังซี่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เลยว่าเออฉันขอโทษละกันอันเธอสิเอาหยังเพิ่นเลยว่านี่ก็เลยสั่งเค้กสั่งหยังเรียบร้อยเพิ่นก็บอกว่าเธอต้องไปรอข้างนอกได นี่ก็บอกโอเคฉันออกไปรอข้างนอกบ่เป็นหยัง แต่ว่าในความรู้สึกของนิดมันย้อนแย้งตรงที่ว่าถ้ากฎหมายมันบังคับปานนั้นน่ะ เป็นหยังคนที่รออยู่ข้างหน้านี่สองคนเป็นผู้หญิงคือกันมานำกันน่ะ ถ้ามันบังคับปานนั้นเป็นหยังคือบ่ให้คนหนึ่งรออยู่ข้างนอก แล้วคนหนึ่งเข้ามาสั่งเค้กก็ได้ แม่นบ่จ้าพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งจังหวะที่นิดรออยู่ข้างนอกนะ นิดเห็นมีคนย่างเข้าร้านน่ะหลายแฮง 7-8 คนที่ยืนมีแต่ฝรั่งทั้งนั้นบ่มีผู้ใดได้ออกข้างนอกจ้าพี่น้องมีแต่นิดผู้เดียว
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกเสียใจเนาะจ้าเนาะ C'est fini.
เอ้ย
จ้าป้าป่าก็น้องปันเสร็จแล้วจ้าพี่น้องกะบ่มีหยังกะคลิปง่ายๆจ้ามื้อนี้เดี๋ยวนิดสิกลับบ้านแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะเนาะนิดไปแล้วจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย